เออเอทีแล้วใช่ป่ะไอไอหรือว่า
มันเล่นเวลาโอแล้วครับผม มาเห็นผมด้วย แจ๊ะเออ ปอม ปอม
โอ้แม่งอีกแม่งอย่างนานเลยเฮีย ขึ้นบนอู่สองตัวแล้ว
ตายตาย
ตายหนึ่งจุดโดดตายหนึ่ง
แค่ผมโดนไปเอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยจุดจุดโดดริมนั่นอีกตัวนึง
โรงพยาบาลตายหนึ่ง แต่หน้าหน้าอู่
เฮ้ยให้มันขึ้นมาได้นะ
เฮ้ยหน้าอู่อะตรงรถไอเนี่ย
อะไร
เฮ้ยมึงยิงตรงว่างแข่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันเข้าโรงพยาบาลแล้วมันเข้าโรงพยาบาลแล้ว ทีมันเข้าโรงพยาบาลห้องเล็ก
อะไรนะ
อยู่โรงพยาบาลห้องเล็ก
แล้วนึงผมโดนจากหน้าเขายิงว่ะ
หลังอู่เกินละ
โรงพยาบาลห้องเล็กใช่ไหม
อ่า
อ้าววันพีชอยู่ไหนวะ
ไอ้วันพีชอยู่ไหนอะ
ริมรั้วเขียวเขียวอ่ะมันที่เกิดตรงเฮสตูได้บนอู่อ่ะริมอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อหยุดคืออูจุดอู
เฮ้ยเฮ้ยจะจะขึ้นอู่ตัวนึง
ยิงให้หน่อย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 
โคเทคอยู่โคเทคอยู่โคเทคอยู่
ตายตาย ตัวจะขึ้นนะ
ไอ้วันพีชอยู่ล่าง
อ้าวมามาอีกตัวนึงมาอีกตัวนึง โคเทคมันนานที่เตะ
เออ
ไปหนึ่ง
อ้าวมีเสียงคุยอะไรเนี่ย
เนี่ยวันพีชอยู่ล่าง
เลยโดนเด็กด่าเลย
ผมเอาให้พี่บอย
อ้าวเราเพื่อนไปไหนหมดเนี่ยบ้าง
เฮ้ยช่วยกูตะกูหน่อยเพื่อน
มันมันหายิงไม่ได้ ถ้ามันจะขึ้นเดี๋ยวกูยิงให้
ไม่ไม่มันอยู่หลังมาร์เก็ต
ตรงกูนี่ยิงไม่ได้เลยหลัง
ใครวะพี่อ๋อ
ดันมาดิ
เจ๊ปาน่ะ
ไอ้ทีมทีมล่างอู่ตัวนึงทีม
ตรงไหนอะ
เนี่ยห้องใหญ่เนี่ย
ห้องใหญ่โอเคโอเคแล้ว เออสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมดูให้
เหลือในโรงพยาบาล
เจ๊ปาคนที่พี่อันนี้ป่ะ
เคลียร์จะเคลียร์เอ้ยจะเคลียร์โรงพยาบาลอ่ะได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
ซูซูนี่ใครอะพี่
ขนม
เฮ้ย
ผมอยู่
พี่โอ เจ๊ปานี่ใช่คนที่คอมเมนต์กับพี่บอกในเฟซอะใช่ไหม คนนั้นอ่ะ น่ารักชิบหาย ใช่เหรอ
แฟนป่าบอยเขา
มีไหม
ใช่คนนั้นไหมพี่บอย
เฮ้ยลูกซองว่ะ
โอ้ยหลังอู่มาอีกตัวหนึ่งโอ้ย
เอ
ไปหมดแล้วหมดแล้วไปหมดแล้ว
หลังอู่มาอีกตัวนึง
เอา SP กูไปไหนวะเนี่ย
ตาย
เอา SP หายอ๋อ
อยู่ตรงไหนอ่ะนั่นไง
แล้วใช่แล้ว
แล้วตรงนี้ใครยิงแตกเนี่ยพี่
ฮะ
ผมผม
ตรงเนี้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ตรงจุดโดดเลย มีอะไรให้เก็บบ้างวะยาก็เหลือสองอันตอนเนี้ย
มันมีตัวจะดันมาจากพวกแดงหนึ่งอะระวัง
แดงหนึ่งมีอ่ะ
เอ๊ะมันดันมา
แล้วเจ๊ปานก็อยู่แค่ไหนวะพี่
พี่โอมีบังเกอร์ปะ
ก็อยู่แคนเดียวกัน
พี่โอมีบังเกอร์ปะ
ใครตายจุดโดดวะเนี่ย
สงสารแกว่ะพี่โอพาแกเข้าแกนี่
เฮ้ยหลังอู่เข้า
โอ้ตกใจหมดเลยเนี่ยไอ้ปอนวิ่งวิ่งหลบเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เขาดิเขาดิเขาดิ ไป
หลังโอมีอีกนะพี่
ตกใจเลย
หลังโอมันวิ่งไปริมน้ำมาเหรอ นายจับมันพี่ อ่าว่าพี่อะ
โอ้ดูเอ็กอันเดียว ให้หมดอย่าให้เหลือ
ก็ถามมาหน่อยว่าพี่แบงค์แถวเนี้ย
โอ้โหอยู่ไกลนะก็สามอ่ะ บ้านฟาร์มนู่นไม่รู้พี่ได้ยินเสียงโคตรไกล
เฮ้ยหน้าอันนี้มา
ไหนไหน
เออ
มาเก็ตใหญ่เหรอ
เออมันวิ่งไปละ วิ่ง
วิ่งไปไหน
เอา เอส พี ยิง
มันอยู่ข้างตึกส้ม
เข้าไปแล้วเขาอยู่ใน
ตรงมาร์เก็ตใหญ่
market ใหญ่แล้วคือวิ่งธรรมดา
โอ้
เฮ้ย
ย
ยิงตรงไหนพี่บอย
บอก พี่โอดิน
เป้านอน
ผมก็นอน ผมก็นอน
แล้วมึง แล้วมึงตายตรงไหนวะ
ตายบนอู่เลยพี่
ฟังไงอะ
พี่โอนอนทำไมพี่โอ
โอ้ยเฮียกูกลัวตาย
โอ้ ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
อยู่ไหนวะ
ดีว่ะ
เฮ้ยพี่โออย่าอย่า พี่โออย่า
ไอ้เฮียกลัวตายว่ะ
มาเร็วเหอะมา มาเร็วเหอะกูอิ่มไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ผมนี่คาแล้ว
ยิงดิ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 
เฮ้ยเนี่ยหน้าผม
อ้าวว่าแล้วกูโอ้โห
อ้าว ตรงไหน ผมไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
โดดไอ้เหี้ย
พี่โอรอดไอ้เหี้ย
เอ้า ไอ้ทิฟฟี่โดนไอ้ที่ไอ้นี่ยิงตรงไหนอ่ะ
เอ้ย
มันยิงผม
ไอ้เหี้ย
ตรงธนาคารอ่ะ
เอ้ยตรงไหนวะ
ว่าโพส
ธนาคาร ก็บอกให้เพื่อนยิงดิยิงดิแล้วผมก็ลุกเลย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โพสโพสมีโพสมี
เออก็ตรงโพสต์นั่นแหละวิ่งมาสามตัว
ผมว่าโพสต์ยิงแน่
ตัวตายหนึ่ง
เอานี่
สามตีสามตัวสี่ตัวผมเห็นเปิดตัวเฮดดูเพื่อนนอนอยู่เลย ตื่นตื่นปุ๊บตายปั๊บเลย
เมื่อกี้สลิมสลือเลยสัส
เวทตายหนึ่ง
เฮ้ยโพสมาเต็มเลย
ตายอีกหนึ่ง
ตรงไหนมา หลังปั๊มเหรอ
เออ
โควิ่งชาร์จมาร์เก็ตอ่ะ
ไม่ตาย
ตายอีกหนึ่ง
หมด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 บ้างหมดปะ
เฮ้ย
เลยชลบุรีเลยชลบุรี
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนึง
มาเก็ตพี่
ล้างอูตัวหนึ่งล้างอูตัวหนึ่ง
โอ้ยชลบุรีอยู่ริมน้ำ
ตาย
เฮ้ย
ตายเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยชลบุรียิงกู
เฮ้ยเฮียตัวไหนยิงวะ เฮ้ย ไฟล์มีนะหน้าไฟล์เลย
เกิดไกลที่เป่ง
เฮ้ยของลีวีเดฟใครไม่รู้เลยของลีนะ ลีต่อหน้าเลยอ่ะ
ตรงไหน
มีคนไอโอมีคนอยู่หลังมึงไอ้เหี้ยกูมันมีคน
โอ้โหโซโซยิงโก
คนเฮ้ย
แถวเนินส้มนั่นแหละแค่มันหลบอยู่หลังมึงอ่ะ
เฮ้ยมันจะขึ้นอู่แล้ว
ยิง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 
ไหน
กูโดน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 
คน คนที่อยู่บนอู่ยิงยิงหน้าไฟได้ไหม เออคนที่อยู่หน้าไฟยิงบนอู่ได้ไหมเอ้ยยิงหน้าเอ้ยคนที่อยู่บนอู่ยิงหน้าไฟได้ไหม
เดี๋ยวปลายิงกูตายเลยสัส
ใช่เหรอ
ตายตายพี่ตาย
โอ้โหริมน้ำสองตัว
เอ๊ะหน้าไฟตาย
ไอ้ชลบุรีมันอยู่ไหนมันอยู่แถวๆบ้านไอ้เนี่ยบ้าน
อะไรนะ
ไฟตาย
สาหร่ายไอ้โห
เฮ้ย ตายที่อะไรไม่ตายอยู่นี่หลังโรงพยาบาลสัตว์เอ้ย
ตายแล้ว อ๋อหลังโรงพยาบาล ที่บอกหน้าไฟผมก็ยิงหน้าไฟ
มีอีกมีอีก
กูจะตายเพราะไอ้ผีสองตัวเนี่ยไอ้เหี้ยวิ่งไล่กูตั้งแต่อยู่
เฮ้ย
ส้มแล้วไอ้สัตว์
ตาย
สวย
ริมน้ำว่ายมาตัวสองตัว
เอ้ยมีอีกตัวนึงเพื่อนหลังเข้า
โอ้ล่างอู่มาแล้วโอ้
หลังไหน
หลังอูหลังอูหลังอูใครวะโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
โอ้ยช่วยกูหน่อย
โดดแล้วมึงเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ล่างอู่ห้อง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 
ชลบุรีตาย
ห้องฝั่ง
อ้าว <laughs> ใครเก็บของว่ามันตายเลย
เฮ้ยมาชาร์จกูสองตัว
เห็นแล้วหนึ่ง
กูเคลียร์ยัง
โอ้กูตายเลยเฮ้ย เฮ้ยของกูยังเยอะเลย
โอ้โหตายว่ะ ผมโดนไอไอชลบุรียิงก่อนทีนึงแล้วก็โดนไอ้นี่ยิงต่อตายเลย
มันเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยตอนโกนยิงกูอะกูโคตรแหลก เป็นแบบนี้อีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ของกูอย่างเยอะเลยเฮ้ย
กระบาลเหมือนกันแหละ กูไม่น่าไปชาร์จเลยรู้งี้รอกันดีกว่า
มันอยู่อู่หรือยัง
อยู่แล้วไอ้เหี้ย
อยู่นานแล้ว
อิ่มโคตรอ่ะ
โคตรจะอิ่มอ่ะ
โคตรจะอิ่มอ่ะแค่ของ
ตะละอิ่มอ่ะทนายที่กู
แล้วของเพื่อนอีกอ่ะ
แต่นั่นแหละนั่นแหละ
กูโดนไอ้ชลบุรียิงดอกหนึ่ง
โอ้ไม่มีใครเข้าเลยมีตัวเดียวอ่ะอยู่มุมอ่ะ
สองตัวมีสองตัว
เอออยู่ตรงที่ส้ม
ไปชาร์จให้หน่อยดี
อยู่ตรงที่ซ่อมสองตัว
เร็วเดี๋ยวมันดี
ปอนเข้าทางข้างหน้าเลยปอนยิงได้
ดันเลยดันเลย สู้สู้
ตายว่ะ
คุมให้คุมให้เยโอตั้งนานกู
ตายหมด
โอ้โหไม่ไหว เอฟ พี เอส เหลือสิบอ่ะ
อ๋อมันมีตัวอยู่นี่ด้วยอยู่ บ้านนี่ด้วยบ้านริมน้ำอ่ะบ้านทุ่ง เออแม่งไหวอยู่นี่ที่อ่ะ
โอ้โหดูว่ายน้ำอย่ายิงอย่ายิงมัน ยิงยิงมัน
เออ
โอ้ปิว
ว่ายน้ำกันว่ายน้ำกัน
ว่ายได้ที่ไหนเอสพียิงอยู่เนี่ย
เฮ้ยเราต้องใช้สเต็ปว่ายเลย ต้องว่ายท่ากันเชียร์
มันกากเวอร์
มันดิดแล้วชลบุรีที่เออ ใช่วันพีชไหนบายาสุไม่ดิด เฮ้ยโอ้โหคนจะเก็บของได้อีดอก
โคตรจะพลาดเลยเมื่อกี้น่าจะชาร์จรอจังหวะ เออ
เพื่อนเราหายไปไหน
ที่สองบาท
เออมีอยู่สองบัง โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
แล้ว
ไอ้เฮียโซโซมาอย่างอย่างไหนก็ไม่รู้ไอ้เฮีย
อะไรผมงงมายังไงมายังไง
เซิร์ฟก็ไม่ทันไอ้เหี้ย กูกูไม่ดิ
ลำบากเลยเนี่ย
กูไม่ดิตั้งแต่ มึงหายชลบุรีเห็นยังเนี่ย
โอ้โหฟ้า
ชลบุรีตัวผู้ชายใช่ปะ
ตัวผู้หญิง
โอ้โห
แล้วแม่งกากอ่ะเบื่อ
ยิงใครอ่ะ
มอบไอ้สัตว์มอบ
โอ้ของกูเห็นมองไปนี่เกลี้ยงเลย
ขึ้นน้ำไปอ่ะขึ้นน้ำไปซ้ายมือซ้ายมือยิงยิงซ้ายหน่อยผมยิงไม่ตายซ้ายมื
นี่ตรงหินนะ
ในอู่อ่ะอู่ล่างเอาหลังกูเกิดอีกไอเวนเอ้ย
ตรงไหนเพื่อน
พี่ชื่ออะไรพี่พี่ว่ายน้ำไหม
เฮ้ยพี่เบนซ์ไปไหน
เอาเขาจะออกไปยิงด้านนี้ดิ
มันมีคนเหรอ
รู้อยู่ตรงนั้นอ่ะมันจะเกิด
เอาไม่ยิงเอาตาย
ไหนอ่ะ
ใต้อู่มีเยอะ
ใต้อู่ไม่เห็นเลย
มีใต้อู่มีใต้อู่มี
ไม่เห็นจริง
นายเห็นผีวิ่งไปไหม
มีผมยิงใส่เมื่อกี้ใต้อู่
ไหนไม่มีเลย
เออ
อู่ล่างนะ
เอออยู่ข้างล่างอู่อ่ะ
เอาคนละตัวละอยู่บ้านสามหน่อย
โอ้
ที่ไหนแล้วไอ้นั่นน่ะ
โดนยิงแล้วเพื่อนเราเมื่อกี้
ยิงอยู่ตรงไหน
เล็งเน้นๆเลยสัตว์
ผมยิงเวทตายตรงเนี้ยตรงเนี้ยไปไหนแล้วพี่ตรงเนี้ยเนี่ย
บ้านสองชั้นมีหรือเปล่าผีเต็มเลย
ชื่อแบบ พี่เลยชื่อแบบที่พี่ยิง
เฮ้ยเฮียน่ากูเกิดหลังอู่เต็มเอ้ยหลังหลังหลังอู่เกิดวันพิษวันพิษพี่โอเกิดกับแม่งเลย
โอ้โหไอ้นี่ยังอยู่หรือวะเนี่ยเมื่อกี้ก็ยิงกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ตายพี่
เออระวังไอ้วันพีอ่ะเมื่อกี้มันก็อยู่ตรงนี้เนี่ยมันยังอยู่หรือวะเนี่ย
มีเหรอใต้อู่มีปะเนี่ยตกลง
ตายหมดแล้ว
ตายพี่สัตว์จะวัดเหรอ ตายตาย
โอ้ยเหี้ยโคตรเกลี้ยงเลยของเห็นแล้วช้ำใจว่ะ
มันตายแล้วพี่
เฮ้ยศพกูยังอยู่
โอ้โหศพศพกูแม่งไม่เหลือเฮียอะไรเลย
ศพกูอันนี้ศพจำได้
ศพผมข้างหน้า
เอฟซีกูบอกเดียวนะ
ศพผมหน้าอู่อยู่นะพี่
โอ้
มึงเหลืออย่างนี้อย่าเหลือให้กูเลย
จะอยู่ไรเฮีย
ฮัลโหลพี่เบนซ์ให้ผมเก็บอะไรปะ
วี เอส ยังอยู่ไหม วี เอส
ยังอยู่พี่เบนซ์
ที่เกิดข้างหลัง
โอ้ศพผมก็เกลี้ยง
ข้างหลังไหนวะเนี่ย
โอ้แบบโคตรจะอิ่มเลย
เกิดข้างหลัง
คือเมื่อกี้ถ้ากูยิงเฮีย
เอ็ม
ว่า
โอ้โหพี่เกิดใจเลยว่ะ
ยิงกูห้านาทีไปเที่ยง
เฮียถ้ากูยิงเฮียตัวที่อยู่ตัวสุดท้ายตายหล่อเลยเมื่อกี้เสร็จตัวนี้เฮียชลบุรีหลอยหลังเมื่อกี้
หายตรงนี้ไม่เจอไอ้เหี้ยนี่ก็หลอยจริงๆเลย
ตายละตัวตาย
บอกให้